แกละดูสิโอลไม้จนแทบไม่อยากให้ใครได้เห็นเธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็นต่อให้ร้อนก็เป็นคนทำไมหัวใจฉันเย็นมากระร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็นแต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นกูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ย feel like เจเดน Why girl y o lie to me you lie everything มม fake, ักระซ่าต้องก i ่ประเ i ศนนาวเพาะเรื่องของเราทังสองกันจินตนาการเสมือนผู้ใจทุกเนื้อประเทศออกอ feel so ล e v i เท t e นาวไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสี่นายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาจาเ้เมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่เบนอาฬิกาเโมเดซ่ e เธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกดึงไปมันกำหลังบอกรักเธออยากให้พูดมีเปนลา้านนี่แค่วอมนะอาจเพลิดเพลิมองไปวันฟ้าก็มีได้หมอกควันยังคงจะทากับคำว่ารักจะทายก็หลอกกันเธอมีอะไรจะพูดอีกไหมเธอบอกแค่บอกมาขอบความที่อยากจะมอไปให้ก็คำว่าบอกแล้ว ออกมาบราดถามว่ามึงโอเคไหมเลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่างและเหมือนกับสาดที่กูเซบไปของภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึง เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งหวังเอาไว้สักวันมันโลกจะพาเราโคจรกลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสมองตอนที่ปากอมควันฝ่ายขาคิดถึงว่าือฉันได้ผ่านบนใจะันว่าเรื่องไม่จริงฉันรู้เรามีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาเสียสานมนต์ดำพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดิลหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงท้าเราเราเป็นทั้งหมดที่เกิดที่ต้องมันจะเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขประสงค์ขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีีีีแและะมมมัันนนจดกกกว่่่่าาใตออออออยูบผคเเเรรืงงข ได้แต่บอกกับเพื่อนออกมาบอกร่ถามว่ามึงโอเคไหมเลยอันไปถามมันเธอจะจำเงินได้หรือเปล่ารอจนฟ้าสวายย่างเธอเหมือนสาที่กูเซไปผมภาวนกาก็ฟ้าก็ฝนให้เธอไม่เป็นใครส่งคำว่ารักไปร้าวก็ฝนแล้วเธอจะ